โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะช่องอ้อนปอ channel นะครับเพื่อนๆผมมีไอเดีย นะฮะ คือตัวนี้เมืองไม่แพงใช่ไหม อยากลองเซตนี้ดูอะ ไอ้รองเท้านี้ออกดิ อยากลองเฉยๆนะ drop อยู่ไหน drop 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 อยู่ไหน drop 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 นะฮะ ทุกคนผมมีไอเดีย แป๊บหนึ่งฮะหา เรืออวกาศ drop ก่อน <coughs> ตัวนี้ฮะ ลองดูดิ เกียวต้ามันกลับเมืองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เออลอง drop นะฮะ ลองเซตนี้ดูนะทุกคน เซตทดลองนะฮะ เซตทดลอง มาเดี๋ยวไปดูกันทุกคนอันนี้คือเซตทดลองนะ เออ ผม อัพ เวลเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่อัพเวลดิอัพ buff นะฮะอัพ buff สามสิบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูกันนะฮะเซตทดลองนะทุกคน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อืม อืม ของเขาก็โหดนะเนี่ย ของผมเซตทดลองนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ของผมเซตทดลองนะทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
เซตทดลองนะฮะใช้เป็น เรืออวกาศ drop ดูนะฮะอันนี้เซตทดลองนะทุกคน
Double สิบ
เขาก็อัพ buff เหมือนกันนะฮะถือว่า ไม่มีใครเสียเปรียบใครนะฮะ
การได้มาสำเร็จ
ก็
เปิดพิธีมอบรางวัล
ก๊อปปี้ไม่ออกอ่ะทุกคน คือเขาอาจจะเขาอาจจะได้เปรียบในเรื่องของไอตัว รองเท้า drop Super Dimension นะ มันได้เคลื่อนย้ายพื้นที่พิเศษแต่เราอาจจะเสียเปรียบนะฮะ ก๊อปปี้
การได้มาสำเร็จ
เฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ยสอง land แล้วอ่า
พิธีมอบรางวัล
รู้แล้ว ถ้าออกอย่างนี้รู้แล้วนะ ออกอย่างนี้พอจะรู้ทางแล้วนะ
พิธีมอบรางวัล
ถ้า landmark ไม่ติดเนี่ยฝั่งตรงข้ามสร้างสอง land แล้ว landmark ไม่ยังไม่ผุดเนี่ยเริ่มจะรู้ตัวเองแล้วนะ
การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
แหม
เปิดพิธีมอบรางวัล
สิบสองมาเปล่า
เก้า
เก้าไปนะฮะ ติดทุกดอกอะแลนอะ
การได้มาสำเร็จ
โอ้ติดทุกดอกอะทุกคน
เปิดพิธีมอบรางวัล
เนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบตรงรองเท้านะทุกคน
เปิดพิธีมอบรางวัล
อืมรองเท้าก็ติดอีกแล้วนะฮะ โอเค เบิ้ลสิบสองไปก่อนฮะ
Double สิบสอง
โอเค
การได้มาสำเร็จ โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
กลับเมืองโอเค
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
เรียบร้อยอย่างงี้ไม่น่ารอดอ่ะ ดรอปออกเปล่าวะ
ขโมยสำเร็จ
เชื่อ
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คือตัวนี้ ผมมองว่าใครทอยเป็นคนแรกอะเสียเปรียบนะ จริงๆนะคือใครทอยเป็นคนแรกอะเสียเปรียบ ผมมองอย่างนั้นนะ คือถ้าใครได้ทอยเป็นคนที่สองอะได้เปรียบ จริงๆนะเกมเนี้ย คือ คือเซตเนี้ยมันมันเป็นเซตที่ แพ้ทางอันเนี้ยแพ้ทางไอตัวคิมุนทุกคน นะเนี่ยเป็นเซตไอแพ้ทางคิมุนนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่แก้แก้คิมุนนะเป็นเซตแพ้ทางคิมุนนะฮะ เซตเนี้ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย คือถ้าไม่มีหมัดเพชรเนี่ยเล่นยากเหมือนกันฮะ เกรต้านะฮะเล่นยากครับ แต่ถ้าเจอแบบพวกล้มด้วยกันอะไรพวกเนี้ยเออมันมันพอไปวัดไปวาได้อยู่คือถามว่า skill ตัวนี้โหดไหมโหดนะฮะคือตัวละครทุกตัวผมพูดเลยคือ มันมันมีช่องโหว่ของมันอยู่นะฮะทุกคน มีช่องโหว่ของมันอยู่แล้วหนังมายี่สิบเอ็ดอ้าวแล้วเจอคุณมโนหรือเปล่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อือหือ อือหือเซตขนาดนี้ไม่น่ารอดเรา
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋ายินดีต้อนรับสู่ไลน์เกม
นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่รอดแล้วทุกคน อย่างเงี้ยยากเลยฮะ <coughs> ไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยนะฮะ คืองานหยาบสำหรับเราแล้ว
Double สิบ
มันเป็นเซตลองนะฮะเซตที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นเซตทดลอง
การได้มาได้มาสำเร็จ โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
อยู่ยากฮะอย่างนี้อยู่ยากนะโล่ไม่ติดด้วยนะ โล่ยังไม่ติดนะฮะ
ตาฉันแล้ว
โล่ยังไม่ติดนะฮะ
Double สิบสอง
โล่ยังไม่ออกนะโล่นะโล่โล่โล่พี่ไปไหนน้องโล่ครับโล่โล่ โล่จ้ะน้องโล่จ้ะ
การได้มาสำเร็จการได้มาสำเร็จ
เดี๋ยวนะทุกคนโล่ไม่ติดให้ผมเลยวะ
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
โล่ฮะโล่โล่โล่ไปไหนน้องโล่พี่ไปไหนน้อง
ตาฉันแล้ว
<laughs> เบิ้ลสองออกสามไอวีนี่เล่นกูแล้วไอ้สลัด เตรียมโดนเตรียมโดนศึกหนักทุกคน เตรียมโดนรับศึกหนักฮะเอ้ยแต่ไอไอรองเท้า drop Super Dimension ผมไม่ติดเลยเอ้ยไม่ใช่รองเท้า drop ดิไอ ไอไอเนี่ย drop อะ
โปรดเลือกพื้นที่การไม่มาสำเร็จ
drop ไม่ติดเลยทุกคน drop ไม่ติดเลยฮะ drop drop ไปไหนไม่รู้ เนี่ยคือเราแพ้ทางขี้มุนทุกคน เดี๋ยวนะไอไอ drop ผมไม่ออกเลยว่ะเนี่ยไอ drop
Double
เรืออวกาศ drop อะโดนแล้วฮะเรียบร้อยเรียบร้อยทุกคน
เร็จ
นี่แหละคือถ้าเราไม่พกหมัดเพชรมา เรียบร้อยสิครับรออะไรครับผม
ใช้การป้องกันไหม
อ่ะยังไม่ใช้ก็ได้นะฮะ เรียบร้อยทุกคน
สาม
เรียบร้อยฮะไม่เหลือฮะทุกคน <laughs> เนี่ยข้อเสียจุดอ่อนของไอ้
ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
ไอ้ตัวเนี้ย นะฮะ ผมมองว่าใครได้ทอยเป็นคนแรกอะนะฮะได้เปรียบอะ
ตาฉันแล้ว
คือถ้าเอ้ยไม่ใช่ใครเป็นทอยคนแรกดิใครได้ทอยเป็นคนที่ที่สองอะได้เปรียบ
Double สิบ
ผมมองอย่างนั้นนะเกมเนี้ยผมมองอย่างนั้นฮะ
ตาฉันแล้ว
สิบสองไป
Double สิบสอง ขโมยสำเร็จ โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
อวกาศ drop เราติดไหมเอ่ย
การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จโปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล ขโมยสำเร็จ
ยังไง เรียบร้อยอย่างนี้ไม่รอดทุกคน
ยอด
ไม่รอดฮะเฮือ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
ไม่นึกว่าจะแพ้ทางซะแล้วนะครับทุกคน เกือบแล้วฮะ ดีที่ทอยเบิ้ลได้นะทุกคน เบิ้ลได้ก็ได้เปรียบเฉยเลยแหละ คือนี่จุดจุดที่เป็นจุดอ่อนคือ คือตัวเนี้ยมันมันแพ้ทางไอ้ ขี้มุนหลายๆจุดอยู่นะครับมันมีช่องโหว่อยู่นะทุกคน นะแต่มันมีข้อดีของมันอยู่ไอ้ตัวตัว เกรต้าเนี่ยนะฮะ เนี่ยแหละเล่นเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะจะได้จะได้ไป พิจารณาถูกนะฮะหรือวิธีการเล่นให้ถูกต้องนะครับ คือผมก็ไม่ใช่คนเล่นเกมเก่งหรอกนะฮะแต่ว่าใส่อาศัยความเข้าใจ เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ดีดี้
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกยินดีต้อนรับสู่ลานเกมเศรษฐี
เจอกับดีดี้ดีดี้มันมีมันมีป้ายสีนะฮะ ดีดี้มีป้ายสีนะทุกคน คือเซตเซตผมไม่มีรองเท้านะผมเล่นแบบเซตนี้ดูนะเป็นเป็นเรืออวกาศ เรืออวกาศ drop นะฮะ
ตาฉันแล้ว
นั่นเห็นไหมทุกคน skill ไม่ติดนะฮะ skill สร้าง land ไม่ติดนะฮะ
สิบสอง
เออเป็นมันเป็นการทดลองมึงไม่ต้องมารักกูบักปอบ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย skill ไม่ติดทุกคนเล่นกูแล้วเล่นผมแล้วทุกคน เล่นแล้วฮะโดนแล้วฮะโดนแล้วมันรักกูปุ๊บแม่ง skill ไม่ออกปุ๊บเลย นะฮะ เรียบร้อยเลยทุกคน
การได้มาสำเร็จ โปรดเลือกพื้นที่ การได้มาสำเร็จ
กลับเมืองไหมเอ่ย ไม่กลับนะฮะ มีโอกาสโดนวิกได้ฮะ มีโอกาสโดนวิกได้นะฮะ ผุดให้หน่อย
การได้มา
โอเคอ่าเมืองผุดแล้วสบายใจแล้ว โอเคฮะ เอาเอาเอาโดนนั่นน่ะป้ายสีได้เลยน้องได้เหรอ ได้เหรอ เอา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 จะเล่นอย่างนี้เหรอ จะเล่นอย่างนี้เหรอ
ไปแล้ว
จะเล่นอย่างนี้เหรอยังไง แหมจะเล่นวิกให้ได้ครับทุกคน นะดีที่เราพกโดน copy guardian มานะ ถ้าไม่พก guardian มาผมบอกเลย
การได้มาสำเร็จ
โดนป้ายสีแน่นอนนะฮะ สิบสอง กับหลังสิบสองฮะสาบไปดิ อัพ buff นะฮะอัพ buff จะมีจะได้เปรียบฝั่งตรงข้ามนิดนึงอ่า ถ้าอัพ buff ก็จะได้เปรียบหน่อยนะฮะมานี่เลยหนูมานี่เลย แถบสีมานี่หนู
โปรดเลือก
มานี่
ที่เปิดพิธีมอบรางวัล
มานี่ โดนไปชุดอ่ะ
ขโมยสม
อ่าเมืองคูนนะฮะเมืองคูนนะครับ เรืออวกาศ
ยอด
เรียบร้อยฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เซตทดลองนะทุกคน <laughs> เป็นเซตทดลองนะฮะ เออเซตทดลองเอามาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะ จริงๆอะเซตเซตดีสุดผมว่าเป็นเซตไอ้เนี่ยเซต เอ่อรองเท้าไอ้ drop super dimension อะทุกคนอันนั้นคือเซตที่ดีที่สุดนะ ที่ตั้งแต่เล่นมาคือรู้สึกว่าคือมันมันมันติด land แล้วมันมันสามารถที่จะกลับไปตัว ไอ้ตัว พื้นที่พิเศษได้ไงแต่ถ้าตัวเนี้ยมันมัน มันกลับพื้นที่พิเศษไม่ได้นะฮะ โอเคฮะอ่าเจออีกหนึ่งคนฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อนุบิสอือหือ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อือหือทุกคนอย่างโหดนะผู้พิพากษายังมี
ต้อนรับ
buff อยู่นะฮะ
ลายเกมเศรษฐี
buff อยู่นะฮะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังหัวมุมพื้นที่พิเศษตก landmark ของชั้นโอกาส drop นะฮะนี่สร้าง landmark ทันทีและเคลื่อนย้ายอ่า
Double สิบ
นี่แหละตัวที่เราจะได้ทดลองกับพวกนี้แหละฮะคือมันลบลบหมอกของอนุบิสได้นะฮะ อืมถอยแม่นด้วย
การได้มา
อืม ก๊อปปี้ออกแล้ว
ทีมอบรางวัล
ยังไงพ่อหนุ่ม
เก้า
ก้าวไปนะฮะ เบิ้ลสิบสองได้ไหม อ๋อนึกว่าจะไม่ให้เว้ย
double สอง
นึกว่าจะไม่ให้กันเว้ย
การได้มาได้มาสำเร็จ เปิดพิธีมอบรางวัล
เอ้าทะลุอ่ะอ๋อหมวกเกี้ยว
ขโมยสำเร็จ
หมวกเกี้ยวทุกคน
เย้
ไปบ่ได้ไปบ่ได้มันไปบ่ได้
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสอง มันไปไม่ได้
สอง
<laughs> คือเราไปไม่ได้ไง เดี๋ยวนะ เกือบแล้วนะเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะไอ้นูบิสมันยืนบังอ่ะเมื่อกี้ถ้าผมลงข้างหลังนะ สวยเลยเนี่ย
การได้มาสำเร็จการได้มาสำเร็จ โปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัล ขโมยสำเร็จ สุดยอด
ไอ้จี้เนี่ยโคตรปวดเลยทุกคนไอ้จี้ไอ้
ตาฉันแล้ว สิบ
เอ้ากูสาเบิ้ลไอ้ห่านี่ ออกอะไรของมึงเนี่ย
การได้มาสำเร็จการได้มาสำเร็จโปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัล
เอาเรียบร้อยเลย
ยอด
เรียบร้อยเลยนะฮะ
ยอดนักลงทุน
โอเคครับก็ ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆคือตัวละครทุกตัวมันมีตัวแก้ทางของมันอยู่แล้วนะครับคือตัวเกต้าก็ไม่ได้แปลว่าจะเก่งนะครับเพราะว่า คือมันมีช่องโหว่ของมันอยู่นะฮะแต่ว่าถามว่า skill โหดไหมโหดนะฮะอยู่ที่ ลูกเกมด้วยต่างๆนะฮะทุกคนบอกว่าเอ้ยตัวนี้ไม่ค่อยเก่งตัวนั้นไม่ค่อยเก่งเมื่อมันมัน มันอยู่ที่เกมนะทุกคนนะฮะ บอกไม่ได้หรอกว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งนะครับมันอยู่ที่ skill ออกดีไม่ดีแล้วอยู่ที่การทอยด้วยทุกคนนะหลายสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง skill จี้ออก skill จี้ติดอะไรพวกนี้ช่วย ช่วยให้คุณรอดได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง ออนปอ channel ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วฮะ